บักเสียว
โอ้ย หัวลูกไปแล้ว เห็นบ่ฮะ เห็นบ่นี่
ครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาพบกับบ่าวดอนเมืองลาวเช่นเคย สบายดีเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องบ่าวดอนเมืองลาว Chanel เฮาเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิไปลานปลาเนาะทุกคนเนาะ <laughs> มื้อนี้บ่มีมุกเนาะ ธรรมดาเนาะทุกคนเนาะ บ้านๆ เฮาเนาะ ตอนนี้ นี่แหละทุกคน ตอนนี้ก็เฮาสิไปหว่านแหเลยเนาะทุกคนเนาะ เฮาสิไปหว่านแหเลยเนาะทุกคน สิไปหว่านแหเนาะ ว่าโดนแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ มื้อนี้ก็สิอัปเดตให้หมู่ๆ ทุกคนเนาะ หรือว่าน้องๆ เนาะ สิไปเบิ่งว่ามันเป็นหม่องใดที่เฮาเคยไปหากันเนาะทุกคนเนาะ หลังจากเฮาก็บ่ได้เฮ็ดคลิปมาก็ โอ้ หลายคือกันทุกคน หลายอาทิตย์คือกันบ่ได้เฮ็ดเนาะ แต่มื้อนี้เฮาสิไปเนาะทุกคนเนาะ ข้างหลังเฮาเลยเนาะทุกคนเนาะ หมู่เพื่อนเฮาไปก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวเฮาตามไปข้างหลังทุกคน เดี๋ยวเฮาตามไปข้างหลังเลยว่าสิเป็นจั่งใดเนาะทุกคนเนาะ ไป ไปกันเลย นี่ทุกคน นี่ก็เป็นทุ่งนาเนาะ เขาสิเฮ็ดนาเนาะทุกคนเนาะ เขาสิเฮ็ดนา เขาไถแล้วทุกคน เขาไถเรียบร้อยเนาะ เขาสิเฮ็ดนาทุกคน เดี๋ยวเฮาไปตามหมู่เพื่อนเฮาเลยเนาะ เพื่อนเฮาไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ ทุกคน ตอนนี้ก็เฮาก็มาฮอดหนองแล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่มาฮอดหนองแล้วเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งเลยว่าหมู่เพื่อนเฮาเขาสิได้บ่ เขาหว่านแหเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งเลย นี่ ปาโต คือมันได้หลายแท้ นี่ทุกคน ปลาหยังวะ ปลาขะแยงเนาะ
โอ้ย ระวังปักมือเลย ดึงหลัง ดึงหลัง
นี่ทุกคน ตอนนั้นเฮาไปหว่านมันบ่ได้ซ้ำ
ว่าน้ำมันบก มันรวมหม่องเดียว
น้ำ คือน้ำมันยังบ่ทันบกเนาะตอนนั้นเนาะ น้ำมันหลาย ก็เลยน้ำมันใส อันนี้น้ำยังขุ่นเลยนี่ น้ำขุ่นเลยนี่ จักตาบาดเดียวแล้วเนาะนี่
เห็น เห็นปลานิล
ทุกคน บาดเดียวทุกคน นี่
เห็นไหมครับ
ปลานี่นะแซ่บ น้ำปลาแดงคักเลย
อ๋อ เห็นหัวแล้ว โตเห็นบ่ดอน เห็นบ่ ปลาค่อเนาะ อ๋อ กดแน่มันอยู่ โอ้โห มันมาเลย บ่ ยังบ่อยู่หรอกแนว
เอา เอาเอง
มันฟูขึ้นตลอด
นี่ทุกคน บาดเดียวเลยทุกคนเนาะ ครึ่งเลยคุนี่ บาดเดียวเลยทุกคน เดี๋ยวเฮามาเบิ่งไอ้นี่ ปลามันขึ้นหลาย
ไปกวนมันเอามันหน่อยกว่า
เดี๋ยวนี้ผมพูดออกแล้ว
มันก็อยากกินเลย
นี่ บ่ ปลามัน <laughs> ติดอยู่ทุกคน เดี๋ยวน้ำมันแห้งเลยเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละ บอกแล้วว่าถ้าน้ำแห้งนี่หว่านนี่ได้แน่นอนเนาะทุกคนเนาะ
เดี๋ยว พูดมา เอาแม่ เอาเลย เอาเลย ดึงไป ไป มันสิไปแล้ว โอ้ย โอ้ย
<laughs>
เห็นมันฟูอยู่ยาตัว 3 นิ้ว
บ่
งม งมก่อน
งม ใช่ปลา
ตึกใหม่ ตึกใหม่ งมแถวนั้นแหละ ตึกแล้วงม
เอาทุกคน หลังจากเฮาไปหว่านแหมาแล้วเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาอยู่ห้องแล้วเนาะทุกคนเนาะ เฮาเลาะไปอ้อมทั่วมันเลยทุกคน <laughs> เลาะไปตามทุ่งนาเลยทุกคนเนาะ ไปหาจับปลา พอดีได้ปลาค่อโตหนึ่งส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ เอาไปเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าหลังจากเฮาก็บ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนมานานแล้วเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ดให้ทุกคนเห็นเลยเนาะว่าหลังจากบ่ได้เฮ็ดมาหลายมื้อแล้วเป็นจังได๋ สบายดีอยู่บ่เนาะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งก่อนว่าเฮาสิได้ปลาหลายหรือบ่หลายเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะทุกคน หลังจากเฮาไปหว่านแหมาเนาะทุกคนเนาะ พอได้พอกินอยู่ทุกคนนะ ได้โชคได้ลาภอยู่นะ นี่แหละทุกคน เดี๋ยวเฮาจะพาไปเบิ่งเลยเนาะทุกคนเนาะ ไป นี่ทุกคน เห็นบ่ปลานี่ เห็นบ่นี่ นี่แหละ หลังจากไปหว่านมาทุกคนเนาะ หว่านสองเทื่อ เทื่อเดียวทุกคน
เทื่อเดียว
เทื่อเดียวนี่ โอ้ หลายแล้วนี่เนาะ ไปจับปลาค่อเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละปลาค่อทุกคน
โอ้ ตัวแขน ตัวแขนนี่ แหรู้ว่าเลย
แหมันขาดหมดเนาะทุกคนเนาะ แหมันบ่ดีเลยเนาะ แล้วมันได้หลายโตอยู่ปลาค่อ นี่แหละ ไปสามคนเนาะทุกคนเนาะ ไป
ก่อน
เรื่องมันคง
บาดเดียวแล้ว บาดเดียวแล้ว ไปหนึ่ง นี่แหละ เต็มแหเลย ปลาค่อเอาบ่อยู่ ปลาค่อสี่โต บ่มีแล้ว ตัวน้อย มีแต่ปลาขะแยงกับตัวนึง
ปลาขะแยง ปลาขาว
ขะแยงไข่
ปลานิลเนาะ ปลานิลเนาะทุกคนเนาะ ปลานิลบ่ได้หลายปานใด
เดี๋ยวแป๊บนึง